สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับนอตโต้ JP 0 3 4ครั้งที่45วันที่16กุมภาพันธ์2568วันนี้วันที่16กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่ 45ครับเจ้านาะยจิรพันธ์คำตายชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือน้าตอดเจพีลาศุลสามสี่ขอถวายสิ่งสวดสาธยายพระสุภาพริศและมณ์ต่างๆถวายเป็นเพื่อทธาพระเาธรรมบูชา,า,ชาสังฆบูชาและจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารยา์ทั้งหลายขอจิตของพระเชุมนทั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในะขณะกันชนะในปรบส่วนอย่างต่อเนื่งองด้วยเถิดบทที่หนึ่งบสวดชุมนุมเทวดาสมันทัจจกะวาเลสวดตาคันทุตุ ฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชชะสุนันโตสะขมูกาทังสะเกดเมจัลุเปสคิดิสกคราตเตถเจนตะลักเขวิมานิธิเบลเถจขามีตลุวนะคานิเคหะวัตุไมฮิเขตเตพุมาจันตุเทวาจริตราลวิศมียะขะขันธะปานาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนะสัตวโมมสุนันโตธรรมสุนัการโยมัทันตาธรรมสุนัการโยมัทันตาธรรมสุนัการโยมัทันตา บทที่สองบทบูชาพระรนาตาอิมินาสกลยนาตังูชมาอิมินาสกลยนธรรมชมาอิมนาสกลยนาสังฆชมาบทที่สามกาพระรนาตาอัังสมาสทกังตัิมิสวัตวัตงธมนสสามิสมม

ทไปทิโ่กบทสวดสัจักริยคาถานาถิมีสรังยังพุตโตมีสรังวรังอิเตนะสจักรวชนะสติมีหัวตุสัปทานาถิมีสรังยังธรรมโมมีสรังวรังอิเตนะสจักรวชนะสติมีหัวตุสัปทานาถิมีสรังยังสังโฆมีสรังวรังอิเตนะสจักรวชนะสติมีหัวตุสัปทา บทที่เจ็ดบทสวนมหาสมิสูตรเอวันมิสุดตังในกังสมัยัพระว่าสเกสุวิหารติเกปีละวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกุสังเกนะสถิงปัญจมัติหิภิกุสติสเปเหวะลานเตหิตัสหิจตโลกาตตุเยเทวตาเยปุเยนะสนิปเดตะโหณติปกรณ์ทางทัศนายะภิกุสังฆจะอัตคโหจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตธะโหสิยังโหพระว่าสเกสุวิหารติเกปีละวัตุวัตุสมิงมหาวันีมหาตา ภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสสเวะอรันอิตสหิะโลกุเเทวะัสยิเนะสันนิปตตาโหติภวังทัสสนายะภิกขุสังัญจะยันนนมปิเนนะภิกขวาเตนะเทนุปัสสะอังะมยามอุสังะมิตวาภะควะโตสันติเกปกคถาภาสัยมาติอโขตาเทวะัสสยาปีนามะวาปุระิโสสมัญจิตา ตังวาพาหังภาษาลายะภาษาสิริตังวาพาหังสัมมัญชัยยะไอเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาราหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอาทโคตาเทวตาปัจจันตังอภิวาเทตว่าไอเอกามันตังอัทถังสูเอกาแมนตังทิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติกิมังคาตังภาสิมหาสมายโยปะวะ นาสมิงเทวกายะสมาคตาอาตธรรมะอิมังธรรมะสามายังทักกิตายะวะอปะราชิตังสังคันติโออาตโกอัปาราเทวตาสระควาโตสันติกิมังขังอภัสสิทศรัปิโกสมาถังสังสุจิตังอัตระโนอุจุกะมะังสุสาระทิวะเนตานิคะหิตวาอินทรียานิละคันทิปฏิตาติ อตคโหบาลาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคทังอภัสศิชะตอขีลังเจตวาบาลีคังอินทะขีลังโอหัจจะมัตมีชาเตจะรันติสุทาวิมาราจะขูมาตาสุทันตุสุสูนาคาติอัตถคโหะาลาเทวตาภควาโตสัติเกอีมังคทังอภัสีเยเกจีพุทธังสละนังคาตาเสนาเตขามิสันติอภัยยะภูมิงปายะมนุสังเทหังเทวกายังอ๊ ปาลิปูเลสันติติอัตโขภควาภิกุวะมันเตสิเยปุเยนะสภิกขวุเอพิกาเวทัสสุโลกัตถุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตาถาคตังรสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกาวิไอเฮสุงอตติตามัตานังอรหันโตสัมมาสัมพุตะเอเตสัมปิภควันตานังเอตัปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงสยถาปิแมังเอตาลหิเยปิเตภิกขเวิภวิสันติ อาณาขตามัตานังอรหันโตสมาสุทาเตสัมปีภะวันตานังเอตัประมายวะเทวตาสันิปติตาทวิสันตีสายัตถีไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกตยิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทริสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาสาธุกลงมณสิกะโลทะพาลิสามิติเอวังพันเตติพิโคเตพิโุภะวันโตปัจจโสสุงภะวายตาทวจัก siloka manu kasami jatha puma tatha sita ye sita kila kapalang lang pahi tata samati hita putu si hawa salina loma hangsa sa pin sambuno ota tama sa sutha vipasana mana wila piyo panca sate ya tawa wane kapila wata we tata wama tayi sata sawa ke sasa te te tapi kawote ca bama kalung sata wapura sasa ในสามปาตุระหูยานังอมนุสสานะทัสนังเอกอเปเกตสัตตมัทธกุงสหัสสะสังอัะสัตตเริงสัตังเอกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธกุงทิสาสภาพปุชุปุชาอุหตันชาสัพพังอภิญญาว่าว่ากิตาวานะจักุมาตตออมตะยิสตาสาวเกสัสะเนละเตเทวกายอภิกันตาเทวิชนัถาภิกขโก ยูขวงกิเตยสามิคีราหิบอนุปุปโสสัตตาสหัสายอยัขาภุมากาปิราวัธวะอิมทิมันต์ตชติมันตวรนาตยัสสิโนมรธรรมนาภิกขโมภิกขมุงพิโคนาสุติวันังอชชาสหัสายเหมวัตายัขานันตวรรณในอิติมันตอชติมันตวรนาตยัสสิโน มทมนาภิกมุงพิกานาสวติว่านางสาธาคีลาสติสหัสายขะนะตวันนีโนอิทิมโตจิติมันตวันน์โตยัสสินโนมทมนาภิกมุงพิกานาสวติว่านางอิจเจเทโสรสสาสายขะนะตวันนีโนอิทิมโตจิติมันตวันน์โตยัสสินโนมทมนาภิกมุงพิกานาสวติว่านางเวสามิตาปัญจสตาญาขะนะตวันนีโนอิทิมโตจิติมันตวันน์โตยัสสินโนมทมนาภิกมุงพิกานาสวติว่านาง คุมพิโรธราชกิจอเวปุลรสานิเวสนังพิโยนังสตธาสหัสังยัานังปายรูปาสติกุมพิโรธราชกิจอสัะคัศมิติมนังปุริมัญจิติสังราชตาตาละทวปัสสาสติคาถาปานังอธิปติมหาราชายาสสิโสภูตตาปิตัสสะพาวินทัณนามาวะาลาอิทธิมตโชิตุมตะวนอนโตยะสสนุมุตตมานาภิกขะมุขุนันสมติมนังท่กิณัญติสังราชวิรุโตตปัสสาสติกุมพานังอธิปติมหาราชายาสสิยะสิโส Kota pita sapa witan na iti mento cete mento menong toja saseno mento api kamung piko nan sabeteng menang man cati sangla cawi lupa kau pasah Nakana na kana mahala caya sasiso kota pita sapa witan na iti mento cete mento menong toja saseno mento menang api kamung piko nan sabeteng menang gutaran sangla cagu ero ta pasah Nakana cak kana tiba mahala caya sasiso อุตตปิดัสสพ่ออินานามาพะอราอิทธิมโตจิติมันตะวันได้มันโตเชิดสีนมัทมาณาภิกษุสงฆ์สนาเสด็จังปุริมะทิสังทัตตะโสทักจินีนะวิรูหะโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตาลังทิสังจตารโอเทมหาราชัยสัมปันตาจตุโรทิสาทันทามละมานาอัทถังสุกะวะนีครับอิระวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากุวันจานิกาสถามายาโกเทตุเวเตตุวิปุจจะวิปวิโตวิปุโตสาหะ จันทนูกามาเสโทจะกุนิกิน,นุขันตูนิขันตูจาปันาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจามาตริจิตะเนเสโนขะจะขันทภพโณนรราชจันุทสโพอากุป,ปัญจ,ส,จสิกโหเจวะติมพารุสุริยวัชาสาติเตจันเยจะราชโนขันทภาพาสห์ราชุพิ โมทัพมนาภิกษุมังพุทนังสมิงว่านางอาถาโกนาภาษานาคาเวสาราสหตจักกากรรมพระลัสตะคะลาอากุปายคาสหายติพิยันมุนาทัตตะาจะอากุนาคายัสสิโนเอลวันุมหานาโกสพระคัสสติงว่านางเยนาคาลาเชสหสสหารันติทิปาธิชาปะกิวิสุตะจักคูเวหายะสาเตวณมัจเจชาปตา จิตราสุปันนอิติเสนามังอะภายันตทานาคะราชานะมาสิปันน่ะโตเกมะมะคาสิพุโตสันายวาจาหิอุปวะหายันตานาคาภูนันตาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิตละหัตเถนะสมุทังอสุราติตาภาราตาภาตโรวาสาวัสเศต อิธิมโตยัสสัสินุการะคันชามาวิสมาเวสุราธานะเวขาสาเวปัจจิติสุจิติจัปปาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนิหิตวาพันิเสนาหราหุพะธาโมปาขมุงสามารถโยธานิพัฒนเตภิกุนังสมิติงวานางอโปจเทวะปัวีจเตชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสมุจยะสัชสา สหเมตตากรุณากายิกาขุเทวายาสสสิโนกัสทัสเศเตทัสาสทากายาสเป็นนะธรรมนิโนอิติมันโตชิติมันตวบนาวตุยสิโนมุธมนาภิกขมงคุรังสติมนังเวนทูจติวาสหารีจะอาสมาจะทุยยมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทามขุปรากิตาสุริยะสุปะนิสาเทวาสุริยมาขุปรากิตานักขานิปุรากิตาวะอากุมันทาวาลาหกาวาสุนังวาสาวเสโทสักโกปาคัปุรินทโททัสเสเตทัสาสทากายาสเป็นนะธรรมนิโน อิธิมโตชิตวันะวันวันวันตยัสสินโนมัธรรมนาพิกกรมสุติิมนังตถาคสะภูเทวชะระมักขิสิขาือวาอริตกาจะโชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจอเนชกาสุริยะรุจิลากูอากูวาสาวนีสินโนทัศเสรษทัศธากายสเปนัวันนิโนอิีิมันตชิตวันวนวันตยัสิโนมัรมนาพิกกรม่นสุติมนัง สมณามหาสมณามนุษย์สมณะสุตมาทิกทาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอาธาคูฮาลายโอเอเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนอปารคามหาปารคาอาคูเทวาเยสสิโนทสเสตทสธากายาสเปนะตวันิโนอิธิมันโวชิตุมตันโนาตัวยัสสิโนมตัมมนาภิกขุมกขุนัสสติมนังสุเกะารุมหาอรุณาอาคูเวคันสาสหะโทธาตะไคหาปะมโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสามมาสัทธามัตตาลา หาลักคาชามิสกาจายัสสิโนธนายังอาคาปชนโยทิสาอัพิวัติทัิเตตัศธากายาสเปรนาตวานิโนอิจิมันโตจิติมันโตวันโตโยสสิโนมุธมานาภิกขมุขโกนัสติโกนังเขมิยาสิตุสิตายามกัตถะกาจายัสสิโนสัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมานารติโนอาคุอาถาคุปลานิมิตาทัิเตตัศธากายาสเปรนาตวานิโน ปีที่บรรเทาชุดที่บรรเทาวันบรรเทายัสสสินุบัติมันันยนมมนพิการมงคลอ,อาศัยทิมวันังสัจเทติเทวะกายนิกายาสัพเพนะตะวันิโนโนามันวะเยนะอาัาฉุงเยจันเยสาธิสาสหาปะปาวุะชาติมัคขีลังโอขาตินนะ มนาสวังตะเขโมฆตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติทังสุภมาปรมาโตจบุตตาอิทิมาโตสหสัญญุสุมาโรติโสจโสภคะสุปติงวนังสหสมารกานังมะหาพมาทิติทติอุปปันโนชติมโตภิสมากายโสยัสสิโสสัทเสาอิสนาอาคุปัจเจกวะสวัตติโทเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปาริ วารโตเตจสัพเพอภิกันเตสิเลเทเวสุขามเกสมานัสเสนาอภิกามิปัสสากันหาสะมันทิยังเอถาหคณปทลกันธมัตตุสมนตาริวาเลาสมาโวุจิตะโกีนังอิติตทธมหเสนันหเนอเปสยิปันินาตระมหัจาสรังกตวานเะวังยถาาวุสสโกเมโคทนะันโตสวิุโก ตาทาโสปัจจุทาวติสังคุโธอาสยังวสีตาจาสพังอภิญญาญาวะกิตรวานะจักุมาตาตตอมันตยิสตาสักเกศสันติลาเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชนธาภิกขุเตจะอาตปมะกาลุงสุตวัปัสสะศาสนาวิตลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุงสะเพวิชิตตาสังฆามาพยาติตายสัสสินโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่8บสทสวดธรรมาจากักรออ๋ครับแค่นี้ครับ